สวัสดีครับ ผมปราเรี้ยวครับ มาแนะนำครับมื้อนี้ การลงโปรแกรม Xilisoft ครับ อันดับแรก ปิด wireless ก่อนเด้อครับห้ามเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับ เป็นโปรแกรมบ่ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะปิด wireless เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ให้หาไฟล์ครับ ผมก๊อปให้แล้ว Xilisoft Video Converter นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม มันจะเจอไฟล์อย่างนี้ครับ บีบอัดไว้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ปึ๊บนะครับ นี่ก็จะมีโฟลเดอร์เหลืองๆครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นวิดีโอเป็นไฟล์ install นะครับ install เป็น application นะครับ .exe ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ภาษาอังกฤษครับ โอเค all user next ถัดไป I agree ฉันยอมรับ next นะครับ next next install นะครับถ่าจักหน้อยครับบัดนี้ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย finish แปลว่าตอนเนี้ยมันสิรันขึ้นมารันโปรแกรมครับ กด finish ปึ๊บ มันสิรันขึ้นมาเอ้ยครับหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เปิดเข้ามาครับ มันจะบอกว่า unregister นะครับบ่ได้ลงทะเบียนไว้บ่ได้แคกนั่นเองครับ มันจะมีไฟล์ตัวนี้ครับ ไฟล์ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเด้อครับเด้อ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แต่ผมสิเปิดบ่ได้ดอก เครื่องผมมันอ่านตัวบ่ได้ เดี๋ยวผมสิแตกไฟล์ครับ แตกไฟล์คีย์ตัวนี้ extract to ครับ ผมจะใส่หม่องนี้ครับ all program ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ผมไปเปิดเบิ่งก่อน มันอยู่ไสนะครับ อยู่ all program อยู่ all program เห็นบ่ครับ ปึ๊บ หา serial ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา serial อ๋อ เปิดบ่ได้ ผมต้องเปิดผ่านโปรแกรม Notepad ครับ เลือกที่ไฟล์ครับ คลิกขวา ไปที่ Open นะครับ Notepad ปึ๊บ ขึ้นมาคือกันเนาะครับเนาะเนี่ยเอาตัวนี้ไปไว้ครับ ไปก๊อปไปเลยนะครับ เดี๋ยวครับ ผมจะเลื่อนดีๆก่อน เอาตั้งแต่ตัว I อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาตั้งแต่ตัว I ถึงตัว E ครับ I ถึง E ทำการ Copy ครับ คลิกขวา Copy นะครับคลิกไว้ เปิดโปรแกรม Xilisoft ขึ้นมาครับบัดนี้ไปที่ Tool นะครับ เลือกอันสุดท้ายครับ preference นะครับ ปึ๊บให้ติ๊กตัวนี้ออกครับ ติ๊กตัวนี้ออกแล้วก็โอเคครับ จากนั้นมาคลิกที่ Help ครับ บอกว่า enter license code นะครับ จากนั้นก็ทำการว่างครับ คลิกขวา paste นะครับ Ctrl V ก็ได้ครับ คลิกขวา paste นะครับสังเกตตัวนี้ unregister นะครับเราจะ register วันมื้อนี้ครับ คลิก register นะครับสังเกต successfully register นะครับปึ๊บโอเค มื้อนี้ก็เรียบร้อยครับ ลงโปรแกรมเรียบร้อยครับสำหรับมื้อนี้ก็แนะนำทำนี้ครับผม สวัสดีครับ